เนี่ยไม่ ไม่ร่วมลงสมัครเหรอฮะ แล้วเขาเกรงว่า
ไม่ใช่ฮะถูกแบนอยู่เป็นคนที่ถูกถอนชื่อออกจากทะเบียนการเลือกตั้ง
อ้าวไหนบอกเพิ่งได้รับการนิรโทษอะไรกลับไปอยู่ประเทศตนเอง
นิรโทษให้กลับอ่าให้กลับมา
อ๋อแต่ห้ามลงสมัคร
ห้ามลงสมัครยังถูกฮุนเซนแบนอยู่ฮะ
อย่าง
ฮุนเซนเล่นอย่างนี้เลยฮะ ไม่ได้เลือกตั้งกับเขาเลยนะสมรังสีก็เป็นฝ่ายค้านตลอดกาลเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้เขากลับมาอยู่
ครับ
ที่กัมพูชาหลังจากที่ลี้ภัยอยู่ในฝรั่งเศสมาพักหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นคู่แข่งคนสำคัญแต่ว่าก็คงไม่ได้แข่งเขาก็บอกว่าโวยวายกันมา
ครับ ก็ ครับ สรุปว่าวันอาทิตย์นี้เลือกตั้งฮะ
ฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นการเลือกตั้งครั้งที่ห้าของประเทศนับจากที่กลับสู่ภาวะปกติ
แล้วส่วนใหญ่ฮุนเซนก็จะน่าจะชนะใช่ไหมฮะอันนี้
ครับก็ยังเป็นข้อถกเถียงในทางรัฐศาสตร์อยู่เสมอนะครับว่า ทำไมหลายประเทศยังปล่อยให้กัมพูชาเป็นแบบนี้ได้นะครับข้ออ้างหนึ่งก็คือว่าฮุนเซนมีปัญหาเยอะแยะก็จริงแต่อย่างน้อยนับแต่ฮุนเซนกลับมานั้นก็มี
อืม
อืม
เสถียรภาพในประเทศ
อืมครับ
นะครับก็คือในทางรัฐศาสตร์บางทีบางยุคสมัยก็เชิดชูเสถียรภาพบางยุคสมัยก็เชิดชูเสรีภาพ
อืม อืม
อืม
นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็มีกระบวนการบางอย่างที่ ดำเนินไปในประเทศที่เป็นประเทศที่แม้ว่าฮุนเซนจะถูกมองว่าเป็นพูดง่ายๆเป็นเจ้าพ่อใหญ่เนี่ยอย่างเรื่องบางเรื่องเนี่ยฮุนเซนเขาไม่เข้าไปแตะแล้วมันได้ประโยชน์กับฮุนเซนเองโดยการที่ปล่อยให้ศาล ยู เอ็น เนี่ยนะครับศาลที่เข้ามามี ยู เอ็น สปอนเซอร์ในการจัดการเรื่องคดีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ครับ
ของคนในประเทศเขาเนี่ยรัฐบาลนี้เขาไม่แตะไง
อืม
ใช่ไหมเขาก็ปล่อยให้ไปจัดการกับพวกเขมรแดงเนี่ยโดยที่รัฐบาลนี้ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
นะครับฉะนั้นในประเทศที่เรารู้สึกว่าเป็นเผด็จการน่าดูถ้าเทียบกับบ้านเราอย่างเงี้ยนะครับแต่เวลากระบวนการยุติธรรมบางเรื่องเขานี่มันน่าเชื่อถือกว่า
แล้วฮุนเซนรักษาอำนาจได้นานนะ
นะครับ ก็เขาทำหลายอย่างฮะเขาทำหลายอย่างก็
ฮะ
บางบางทีก็อย่างเงี้ยฮะรอบๆบ้านเราบางประเทศก็ดูเหมือนกับจะมีประชาธิปไตยน้อยแต่ว่ามีเสถียรภาพสูง
ครับ
แต่บางเรื่องเขาก็ไม่แตะ
ครับ
นะครับ
นะฮะก็เป็นเรื่องของกัมพูชานะครับการเลือกตั้งคงไม่มีอะไรนอกเหนือการคาดการณ์นะฮะไม่มีอะไรมาท้าทายฮุนเซน
ครับ
ครับ
ในครั้งนี้ นะ
<coughs> ครับ
ครับ
ส่วนอีกอีกที่หนึ่งที่จะพูดถึงมาตั้งแต่ จัดรายการช่วงชั่วโมงสองแล้วก็เรื่องที่อเมริกาเนี่ย
อ๋อ
อืม
เขามีการ
ยาวอันเนี้ย
โอ้ยาวเลย
ประท้วงกันนะฮะแล้วก็ในรอบนี้เนี่ย
ครับ
มีเซเลบชื่อดังอย่างเช่น เจ ซี แล้วก็ Beyoncé เนี่ยไปร่วม
เขาเป็นคู่กันใช่ไหมฮะ
ฮะเป็นคู่กันฮะแต่งงานกันมีลูกกันแล้วแล้วก็เขาไปชุมนุม
อ่าเขาเป็นสามีภรรยากัน
เห็นใจกับ ญาติ ของเทรวอนมาร์เทนนะฮะ
ครับ
ชาวอเมริกันผิวสีอายุสิบเจ็ด
ผิวดำมาว่าง่ายๆคนผิวดำมาแหละ
ผิวผิวดำเลยแอฟริกันอเมริกันเลยที่
ครับ
ที่ถูกฆ่าโดยจอร์จซิมเมอร์แมนนะฮะ
ครับ
ครับ
ในเหตุการณ์ที่มีการปะทะกันใน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในรัฐฟลอริดาคืออย่างนี้คนผิวดำส่วนใหญ่เขา
ครับ
ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาล
อืม
ที่บอกว่าซิมเมอร์แมนเนี่ยสามารถฆ่าเทรวอนมาร์เทนได้เพื่อปกป้องตนเองในเมื่อซิมเมอร์แมนเป็นคนที่ อ่า วิ่งตามไล่ล่าไอ้อ่าเด็กผิวดำคนเนี้ย
ครับ ไอ้ ครับ
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ครับ
แล้วไปไปหวาดกลัวเขาเองแล้วไปวิ่งตามเขาแล้วถึงเวลาพอสู้กันเนี่ย เอาปืนชักปืนออกมายิง
ครับ
เด็กผู้ชายคนเด็กผิวดำคนนั้น
แต่งานนี้ไม่จบง่ายๆนะครับเพราะโอบามาลงมาเล่นด้วย
อืมไม่จบง่าย
อืม
มีมีคำสัมภาษณ์ของโอบามาซึ่งค่อนข้างที่จะ take side
ๆแรงเหมือนกันนะ
take
ก็
เข้าเหมือนกับว่าเห็นอกเห็นใจฝ่าย
อืม
อืม
ฝ่าย
ครอบครัว
ครอบครัวของทรเวอร์
โอโอบามาเขาบอกว่าเอ่อ ถ้าเกิดสมัยเขายังเด็กๆเนี่ยเขาอาจจะเป็นเหมือนเด็กคนนี้ก็ได้ ก็คือว่าคนคนจะมองนะฮะนี่
ครับ
เจ ซี Beyoncé ที่เขาไปร่วมชุมนุมกัน
ครับเป็นศิลปินแรปนะ เจ ซี
คือประเด็นก็คือว่ากฎหมายในอเมริกาใน ยี่สิบเอ็ด มลรัฐด้วยกันกฎหมาย Stand Your Ground เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเปิดให้คุณสามารถสมมติคุณคุณสู้กับใครอยู่ในที่สาธารณะเนี่ย แล้วเกิดคุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะถูกถูกอ่าถูกกระทำ
อืม
กระทำจนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
คุณสามารถฆ่าอีกคนหนึ่งได้
อืม
คือกฎหมายมันแรงขนาดนั้นอะ
คือคือกฎหมายพวกนี้เนี่ยไหนจะไปพูดอะไรเรื่องอเมริกาบางทีก็พูดยากแต่หมายความว่ามันคงมีเงื่อนไขในยุคอดีต
ฮะ
อืม
แต่ว่ากฎหมายเองมันก็ล้าสมัยได้
อืม
อืม
นะครับแล้วอย่างน้อยในอเมริกามันก็มีความความเชื่อบางประการว่ากฎหมายมันถูกตีความใหม่ได้
อืม
ฮะ
เพราะว่าจิตวิญญาณของประเทศเนี่ยมันเป็นหลัก
อืม
ใช่ไหมครับเมื่อมีคำสั่งของเมื่อมีเมื่อมีสิ่งที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
คือรัฐธรรมนูญมันก็เก่าจริงแต่ว่าเมื่อจิตวิญญาณมันเปลี่ยนได้นะครับถ้าดูพวกคนที่เรียนจบกฎหมายอเมริกาเนี่ยเวลาเขาสู้กันเขาเถียงกันเนี่ยเขาเถียงกันในเรื่องจิตวิญญาณ
ครับ ครับ ครับ
ฮะ
ครับ
มากเลยนะครับว่าจิตวิญญาณของกฎหมายมันอยู่ที่ไหน
ฮะ ฮะ
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยมันจะมากำหนดความยุติธรรมที่มันเปลี่ยนไปได้ไหมคือ
ครับ
ครับ
ประเทศเขาในในอดีตเนี่ยมันปีสงครามสงครามกลางเมืองมันมีการต้องต่อสู้กับกับอริราชศัตรูใช่
ครับ
อืม
ไหมครับหลายอย่างทีนี้เมื่อสังคมเปลี่ยนเนี่ย การเชิดชูเรื่องเสรีภาพความเป็นมนุษย์มันเสริมขึ้นเรื่อยๆในตัว
อืม
ตัวมันเองใช่ไหมครับคือการตีความแม้กระทั่งยุคที่มีทาสเนี่ยมันก็ตีความจากสังคมเสรีใช่ไหม
ฮะ
ครับ
จนกระทั่งมาหมดหมดหมดยุคนั้นมันก็เปลี่ยนเนี่ยคือผมคิดว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาเขาเขารักรัฐธรรมนูญเพราะอย่างนี้แหละ
อืม
มันคราวนี้มันมีปัญหาเรื่องของอ่าใบอนุญาตที่ให้คนถือปืนในแบบ
ครับ
อืม
ครับ
ที่เขาเรียกว่า concealed weapon ด้วยคืออย่างอย่างในรัฐฟลอริดาซึ่งมันมีกฎหมายนี้อยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่าคุณสามารถขอใบอนุญาตถือปืน
อืม
ได้ในที่สาธารณะ
ครับ
ถือคุณไม่ต้องเป็นตำรวจนะฮะคุณเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละ
พกได้
พกแต่ว่าพกแบบ conceal นะแ
ต้องปิดอ่าต้องปิด
ครับ
ต่ปิด
ไม่ให้เห็น
แล้วคุณมีอนุญาตอย่างในกรณีของซิมเมอร์แมนที่มันที่ที่ฆ่ามาร์เทนเนี่ยเขาพกปิดแล้วเขามีใบอนุญาต
ครับ
แต่ถึงเวลาสมมติคุณพกปืนอยู่เนี่ยแล้วคุณต่อสู้กับใครในที่สาธารณะ สู้ไปสู้มาคุณรู้สึกว่าโอ้โห
แพ้
คุณจะพ่ายแพ้แล้วอีกคนมันจะฆ่าเราแน่ <laughs> คุณควักปืนออกมายิงได้เลย นั่นนั่นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นไง
อืมแต่ถ้ามันไม่แต่น่าสนใจนะคือถ้ามันไม่
อันนี้ก็บอก
conceal อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ยอมสู้ก็ได้นะ
ก็ใช่ไงคือมัน
ถูกไหมฮะ
แล้วแต่เมืองแล้วแต่เมือง
เอ่อ
แล้วแต่มึง
แคลิฟอร์เนียเมื่อก่อนก็พกได้เลย
อืม
มันมันเป็นปัญหา
Black Panther ถึงพกปืนไง
อืม
แต่ไม่ยิงไง
มันเป็นยุคคาวบอยอ่ะมันเหมือนเป็นยุคคาวบอยสมัยสมัยเมื่อก่อนที่
ครับ
อืม
อเมริกายังไม่ก่อตั้งเป็นประเทศอ่ะ
ครับ
แต่ว่าก็
คือมันก็มีที่มาที่ไปไงแต่ว่าสังคมมันเปลี่ยนเนี่ยไอ้เรื่องปืนเนี่ยยังเป็นเรื่องใหญ่คือเหตุผลหนึ่งของคนอเมริกันที่เขาพกปืนเนี่ยในอดีตเนี่ยก็คือเขาเชื่อว่าถ้ามีใครมาล้มรัฐธรรมนูญหรือมาล้มประเทศเขาเนี่ยทุกคน
ฮะ
เขาสามารถสู้ได้
จะเป็นกองกำลังเพื่อปกป้องรัฐธรรมนูญเขา
อ่า
อืม
ใช่ไหม <laughs> ทีนี้มันก็เปลี่ยนสังคมมันเปลี่ยนนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเรื่องอุตสาหกรรมปืนแล้วก็ชมรมเกี่ยวกับเรื่องปืนหรือความเชื่อที่ว่า ความยุติธรรมสุดท้ายเนี่ยเขาต้องปกป้องทรัพย์สิน
มันอยู่ที่ปืน
property ของเขาเองเนี่ยเขาจะไปมีบ้านอยู่ในป่าในอะไรเขาต้องมีปืนอ่ะ
อืม
มันก็ยังขัดกันอยู่ไง
ฮะ
นะครับอันนี้แต่ว่าเรื่องนี้มันพูดง่ายๆมันเป็นเรื่อง racist
อืม
เรื่องสีผิวด้วย
อืม
ชัดเจนเป็น racial
อืม
นะครับ
profiling
อ่าแล้วก็ก็น่าสนใจฮะว่าอ่าหลังจากนี้เนี่ยรัฐบาลกลางจะลงมาทำอะไรได้บ้างแต่แปลว่าการแก้กฎหมายในระดับระดับมลรัฐเนี่ยรัฐบาลกลางก็ไปไป
ครับ น่าจะยากอยู่แต่ก็มีแต่ก็มีความพยายามที่
ชี้นิ้วชี้อะไรไม่ได้
ครับ
อัยการบอกว่าจะเอา เรื่องนี้เข้า Federal Court นะครับถ้าเป็นไปได้
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
เอฟลอริดานี่ยังเป็นของบุชอยู่ป่ะ
ฟลอริดาผู้ว่าเป็น Republican ฮะ
อ่ายังเป็นเจฟบุชอะไรอยู่ป่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่บุชละเป็นเป็น
อ่า
Republican นะครับ พูดถึงเรื่องของการชุมนุมเนี่ยปรากฏว่าที่คนงานที่แมคโดนัลล์ในรัฐนิวยอร์กฮะ
ครับ
เขาผละงานประท้วงเพราะว่าเขารับไม่ได้กับความที่แอร์เสียและอากาศร้อนมากในช่วงนี้
ครับ
อันนี้บ้านเรานี่อาจจะ ทำได้เหมือนกันนะฮะแต่แอร์เมืองไทยนี่ส่วนใหญ่โอเคนะ
จะเย็นอยู่แล้วครับ
นี่อเมริกาเนี่ยแมคโดนัลล์สาขานิวยอร์กคนหยุดงานประท้วงเพราะว่าอากาศร้อน เก้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์
โอ้โห
ก็ประมาณสี่สิบ
ก็ร้อน
เซลเซียส
ก็ร้อนนะฮะ
ครับร้อนเนี่ย
ไปถึง หนึ่งร้อยสิบ องศาฟาเรนไฮต์ด้วยซ้ำไปแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีการเปิดแอร์
โอ้ก็ต้องเห็นใจเขานะเพราะว่าคือหนึ่งมันร้อนอยู่แล้วแล้วในครัวที่ทอดของเนี่ย
คือเขาบอก มันอยู่กับอาหารน่ะครับ ทอด
มันก็ร้อนหนักอ่ะคุณไปดูแมคโดนัลล์แต่ละที่ในครัวนี้มันก็ร้อนเพราะว่ามันของมันต้อง
ฮะ
fry มันต้องทอดตลอดนะฮะ
ครับต้องอันนี้ตลอดเวลา
มันไม่ใช่ร้านสลัดอะไรที่มาทำข้างนอกได้
อันนี้เป็นสิทธิ์แบบ basic แบบ human right ไว้เนี่ยในเมืองร้อนเนี่ย
พื้นฐานเลย
คือ
ต้องมีแอร์
มันควรจะเป็นเรื่องของการพูดถึงเขาเรียกอะไรนะฮะสภาพการทำงานทั่วไปนะครับคืออันนี้มันอาจจะเฮ้ยมันเมื่อมันถึง limit นี้ต่อไปมันก็ต้องมีระบบ backup อ่ะไม่ใช่ว่าออกแบบออกแบบแบบหนึ่งมาไว้แล้วเชื่อว่ามันจะอยู่ได้ทั้งปีคือ
ครับ
เมืองนอกเนี่ยเวลาร้อนมันร้อนกว่าบ้านเรานะ
ฮะ
อืมอืมใช่ฮะ
ใช่ไหมเวลาร้อนจริงๆมันร้อนมากเพราะมันทั้งแห้งทั้งสารพัดเลยแต่ว่าบังเอิญมันร้อนเป็นช่วงๆไป
ครับ ฮะอันนี้ที่ที่นิวยอร์กนะแมคโดนัลล์
นะครับ ทุกปีก็ร้อนตายหมดนะฮะเมืองนอกเนี่ยบ้านเรายังไม่ค่อยร้อนตายนะเมืองนอกนี่ร้อนตายนะ
ครับ ครับ
แต่แต่เข้าใจว่าเป็นเฉพาะที่สาขาในนิวยอร์กนะฮะ
ครับ
แมคโดนัลล์ที่อื่นไม่ได้มีปัญหานี้ตอนนี้
อ่าก็มีอ่าหลายเมืองนะฮะในเดือนพฤษภาที่ผ่านมาก็ออกมาประท้วงให้เรียกร้องเพิ่มเงินเดือน
อืม
นะครับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะครับให้สูงขึ้น นะฮะให้กลายเป็นสิบห้าเหรียญสหรัฐต่อต่อชั่วโมง
อืม
นะครับ แล้วก็มีการรวมตัวที่จะจัดตั้งสหภาพแรงงานนะฮะ
ครับ มี เอส เอ็ม เอส ดีๆเข้ามากันเยอะนะฮะ
ครับ
มี เอส เอ็ม เอส ดีเข้ามากันเยอะบอกว่า ก็เนี่ยรณรงค์ให้เราหยุดดื่มเหล้าในช่วงนี้ด้วยนะฮะงดเหล้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนะฮะแล้วก็
ครับ
ข้อเสนอสำหรับม็อบหกข้อเนี่ยอยากให้ไป ให้ไปอยู่ต่างประเทศเลยโอ้โหโอเค ไม่กินเหล้าแต่ยังเมาเรื่องทักษิณก็มัวแต่ เพอเพอพูดเรื่องเดิม
ครับ
นะครับ มีข้าวสาร ข้าวสารถ้าไม่โดน น้ำไม่มีวันเน่า เออ นะพูดถึงเรื่องข้าวนึ่งข้าวนึ่งตกลงอร่อยป่ะฮะ ที่อาจารย์อาจารย์วิโรจน์ได้พูดถึงเนี่ย
โอ้โห
แล้วแต่คนนะ
แล้วแต่คนชอบนะ
ผมไม่ชอบแข็ง
เออ คือผมมีความรู้สึกว่า starch มันถูกเอาออกไปเยอะพอสมควรนะนะฮะแต่มันจะแข็งใช่ไหมฮะอาจารย์พิษ
แล้วแต่มันกินกับอาหารฝรั่งได้บางอย่างกินกับอาหารไทยมัน
มันจะแข็งนิดนึง อืม
มันแข็งซะจนเหมือนกับว่า <coughs> เวลาเรากินข้าวนะเหตุผลหนึ่งที่เราชอบกินข้าวคือข้าวราดแกงกะทิเนี่ยมันซึมเข้าไปในข้าวไง
อืม อืมอืม
ฮะ
ไอ้ข้าวพาบอยพวกนี้มันไม่ซึมไง
มันไม่ซึมฮะ
ครับ
มันแข็ง
แต่ผมคิดว่าข้อดีของไอ้
อันนี้
parboiled rice ก็คือที่อาจารย์บอกว่ามันสามารถที่จะเอามาปรุงทำทำให้สุกเนี่ยไม่ยาก
ฮะ หุง
อืม
สามารถใช้บนกระทะได้
บนกระทะได้ อันนี้เขาบอกมาว่ามันคือ
นะฮะ
parboiled rice ซึ่งเคยกินแต่ไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าข้าวนึ่ง
ฮะ
อันนี้จะเป็นสินค้าส่งออกของไทยในยุคของคุณยันยงพวงราชนะฮะท่านจะทำเป็นส่งออก
อ่า ครับ
ก็ถ้าทำก็คงจะต้องพัฒนาในแง่ถึงว่าทำสูตรอาหารหรือทำการทำอะไรที่มันทำให้
อืม เอาไปแปรรูปต่อนะครับให้มัน
แปลกขึ้นนะฮะแล้วมันกินได้
ฮะ จะช่วยระบายสต็อก
ครับ
ที่มีอยู่
แต่เราทำได้ฮะยุคหนึ่งเราไม่เคยมีก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเราก็สร้างก๋วยเตี๋ยวผัดไทยได้
ก็ ผมว่าอย่างหนึ่งที่ทำได้เลยนะฮะให้ปตทเลิกแจกน้ำเวลาเติมน้ำมันแจกข้าวแทน
ครับ เออ
นะ
ครับเราต้องการระบายสต็อกแบบมีกำไรบ้างนะฮะ
เออ จะไม่ไม่ก็ก็ถือว่าไอ้ราคาที่คุณที่พวกอ่าบริษัทไอ้พวกปั๊มพวกนี้ต้องไปซื้อน้ำมาเนี่ย
ไม่ไม่ก็เหมือนเนี่ย อ๋อซี เอสอาร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนจากแจกน้ำ
เออก็เปลี่ยนเป็นเรื่องแจกข้าวครับผมรู้สึกยังอยากจะได้รับมากกว่าเพราะว่าน้ำพวกปั๊มพวกนี้มันถูกแดด
ครับ
นานนะฮะแล้วพอได้มาพอกินเนี่ยมันจะมีรสชาติพลาสติกผมก็ต้องเอาไปเททิ้งอยู่ดีเพราะฉะนั้นขอเป็นข้าวดีกว่า
ครับงั้นต้องระบายข้าวนะฮะ นะฮะ นั่นก็คือ Wake Up Thailand นะครับในเช้าวันนี้นะครับก็ enjoy วันหยุดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ